เพื่อจะเอาปลา
เลือกเลยครับผม
ครับผม ข้าวเหนียวไหม
มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
มีครับร้อนๆเลยครับ
ห่อละ10 บาท
10 บาทก็พอ
10 บาทพอ ปลามสิแซ่บมันสิบ่พอนะ
แซ่บแซ่บแซ่บเบิดเลย
แบ่งกันกินคนละครึ่งกับข้าวเหนียว
70 บาท
ผมกินปลาหลายหมื่น
ป้าอย่างป้าคอหน่อย
ปลาคอหน้า
กินบ่ล่ะ ครับพอเหมือนหมดไป
สิได้เงิน
ปลามันไหลลง
ปิดประตูไปเหรอเฮ้ยเงินน่ะเงียบดิล่ะ
ปีใหม่
จ้ะเมื่อเงินแล้วสิล่ะเงียบ
ตลาดมันเหมือนคือเก่าจะกี่
มันเงียบเอื่อยนั่งก็บ่ได้ขายบ่ได้ขายของเลยได้
ทุกมื้อนี้เขาขายของบ่มีหน้าร้านมันบ่ออนไลน์มันบ่ล่ะครับสมัยใหม่สมัยใหม่เหรอมันเป็นสมัยใหม่
ย่างสิกินเขาก็โทษไล่มงไล่แม่นเนาะ
เป็นสมัยใหม่เลยเหรอสมัยตะกี้นี่โทรศัพท์จะขายอยู่ไสแต่ละทุกมื้อนี่เบอร์ว่างเลยแต่ละคน
เบนหนูคือกันล่ะเนี่ย
สมัยตะกี้นี่เอาว่างลงในโทรศัพท์นี่
เฮ้ยขายแต่เปล่า ทอดใจขายเด้อเดี๋ยวขายแต่เปล่าเลย
เอาทอดขายตั้งใจขายค่ะ
ป้านี่บ่ได้ขายบ่นี่
ป้า
ขายครับผมแต่ว่า
เสริมมา
เสริม
หมายถึงว่าปกติทอดตะไคร้ขายเดี๋ยว
แต่ว่า
มาแน่บ่ได้มาแน่สีหน้าบ่ได้มาทุกมื้อหน้าครับ
ปลาหาเองบ่
หาเองครับ
มือน่ะเด้เมนูมือ
โอ้นี่ติ
ไหลลงหน้าเอาขึ้นมาจากหน้า
ปลาเจ้าของ
แม่นแต่ว่าปกติอาชีพ
เด้อบ่ได้เคยซื้อไว้จักว่าไว้ดอก
จังสันเพิ่นขายบ่ค่ะ
บอกมันคือเจดพี่ค่ะเก็บไปเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นั่นนี่คือให้พี่เอาไปเบิร์ดเลยมาคักตัว
ติ
ทำอะไรก็ได้
ของถามเราอยู่ตัวเจ้าของแล้วอยู่ทาง
แม่นเก็บไปให้เบิร์ดเลยแล้ววะ
คนเอาไปเนี่ยมันหกแล้วอ่ะ
เออมันไปเลยไปเลย
ฟรีค่ะ
เก็บไปเลยค่ะ
หนูขอในอยเด้อค่ะ
เลยครับเอาไปใส่ขยะขยะอะไรก็ได้
นั่นนะบอม
ใส่เอาไปใส่ใส่ไปหน่อย นั่นแหละดีเนาะ
อยู่ตลาดนั้นเขาขายใบละ5 บาท
บ่ฮู้ล่ะข่อยบ่แม่นตลาดนัดเอาไปโลดละ
เอาไปไก่นอนไม่ต้องทำอะไรเลยไม่มีวางวางวาง
อืม
เทินกันไหนอยู่เทินเทินเทิน
เอาไปหมดนั่นล่ะ
แม่มันสิซื้อไปไหนเลย
เจ้าไปเอาเจ้าไปซื้อซุ้มนั่นเอ้ยไปถืออันนี้
ซื้อไปเด้อ
เออ เนี่ยค่ะ เอาหมดเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ของกินของ เหรอ
เขาวางไว้อย่างนี้ตลอดเนี่ยเห็นเขาวางไว้ตลอด
อืม
มีตลอดไง
ค่ะ
เข้าไปบ้านเด็กแล้ว
นี่ค่ะ
มันแบบว่าอยู่สะอาดใจค่ะ
ในนี่ปลูกผักใส่
จะเอาไปพี่เขาให้นะคะ มาตลาดแล้วพี่เขาให้ จะเอาไปปลูกต้นไม้ ไปใส่ต้นไม้ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ล่ะค่ะ ได้แล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ